สวัสดีค่ะอันหนึ่งสองสามยกมือขึ้นด้วยสวัสดีค่ะก้มไปสวย
ไม่ ไม่
มอยมอยสวัสดีค่ะอาบ้าสวยๆก่อนหนึ่งครั้งก้มช้าๆไม่ใช่อย่างนั้นข้างหน้าสวัสดีค่ะ มือนี่มาเด้อจ้ามาเป่าผมอาบน้ำเสร็จแล้วกับเป่าผมพี่น้อง เป่าผมให้ลูกสาว มือนี่มาได้ตีมยังจ้า ฮะ ตีมชุดสร้างให้บ่ลูกตีมช้างไทยเหรอคะลูก ตีมช้างไทยค่ะ เป่าผมค่ะ พี่บิ๊กซาลอนนะเนี่ยพี่บิ๊กซาลอน
พ่อ พ่อพ่อ พ่อ
อะไรคะ
พ่อพ่อพ่อ
ฮะ
เนี่ย มันไม่เข้าตาหนู
โอเคโอเค หนูเตือนอะไรลิปสติกใครอ่ะ
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
ค่ะลูก
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
จ๋า
หนูทำเหมือน ตัวยาว
ยางว่าผมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในกระเป๋าชมพู
นี่บอก หันไปลูกทำให้ดีโอเค อย่าอมอย่าอมยังไงใส่ปากกระโปรง
พอแล้วเหรอ พ่อจ๋าหนูอยากทำเหมือนตัวยาว
ทำผมทรงใครคะวันนี้
อยากทำเหมือนพี่แนน
โอเค พี่แนนเนาะ แนนวงไหนอะ มันมีหลายแนนไง วงไหน
พี่แนน
วงที่อื่นเหรอ วงที่ไหนไม่ใช่แนนไม่ใช่แนนแสงทองฟินแลนด์เหรอแนนไหนอะ ฮะ แนนไหนคะ
เจ็บ เจ็บ
แนนที่วงหมอลำเหรอ หรือแนนนี่ ยาวยกขาขึ้นสูงมันเนี่ยพี่ เอาหันหลังไปเอฟซีไปดูหันหลังไปดู นั่งลงดีๆจ้องโจ๊ะ ปาดส่งพี่แนนตัวนี้ ส่งพี่แนนนะ แบบสวยเลยเบิ้งทรงนี่เหรอให้มาส่งพี่แนนนะ พี่แนนเข้ามาดูพี่แนนนะชอบเข้ามาดูหนูระวังตกไปอีกดูนั่งดีๆ เคค่ะสวยแล้วค่ะ งามแล้วจ้า ไปยัง <laughs>